สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมกับบ้านนะคะ ราคาเบาๆค่ะ พื้นที่กว้างราคาถูกนะคะ ตัวบ้านก็สวยค่ะทุกท่าน แปลงนี้นะคะเป็นบ้านพร้อมที่ดินราคาถูกๆ อยู่บนเนื้อที่ สามร้อยยี่สิบห้า ตารางวาค่ะ มีบ้านให้หนึ่งหลังสภาพตามในรูปนี้เลยนะคะ เจ้าของต้องการขายในราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ เป็นที่ดินโฉนดพร้อมโอนเลยนะคะ อยู่ในเขตของชุมชน มีเพื่อนบ้านรายล้อมนะคะ ไม่แออัด ไม่วุ่นวายค่ะ ตัวบ้านพร้อมอยู่นะคะ เข้าไปอยู่อาศัยกันได้เลยนะคะ พื้นที่กว้างๆ สามร้อยยี่สิบห้า ตารางวา อยู่ที่บ้านหญ้าเครือ ตำบลกุดเพียขอม อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่นนะคะ สนใจแปลงนี้นะคะ หรือกำลังมองหาบ้านอยู่ในจังหวัดขอนแก่น ท่านสามารถเข้าไปชมพื้นที่จริงได้นะคะ ติดต่อไปยังเบอร์โทรใต้คลิป เพื่อนัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางค่ะ ทางด้านผู้ขายจะได้รอเปิดบ้านให้ชมภายในด้วยนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะทุกท่านนี่เป็นทางออกนะคะ ที่ดินก็ปรับถมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ กว้างขวางเลยค่ะ สามร้อยยี่สิบห้า ตารางวา ห้าแสนเก้าหมื่น บาท มีบ้านให้อยู่อีกหนึ่งหลังค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ JK โน ขอแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ JK โน ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ